ปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลต่อสุขภาพเพศมากๆแต่หลายคนมักจะละเลยคือการนอนหลับครับ จริงๆแล้วการนอนหลับกับสุขภาพทางเพศเนี่ยมีความเชื่อมโยงกันแบบที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยครับ การนอนเนี่ยไม่ใช่แค่ช่วงเวลาที่ร่างกายพักผ่อนนะครับ แต่มันเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายระบบต่างๆ โดยเฉพาะฮอร์โมนเนี่ยทำงานอย่างเต็มที่ อย่างเช่นฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะครับจะหลั่งออกมามากที่สุดในช่วงที่การหลับเนี่ยเข้าสู่ระยะ REM sleep ครับ นอกจากนี้นะครับเวลาที่เรานอนเนี่ยร่างกายก็จะมีการซ่อมแซมแล้วก็ฟื้นฟูนะครับ มีการลดการอักเสบ มีการซ่อมแซมการไหลเวียนเลือด ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญในการทำให้อวัยวะเพศชายแข็งตัวอย่างมีประสิทธิภาพครับ ทีนี้ถ้าเราอดนอนจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราอดนอนนะครับแน่นอนเลยข้อแรกก็คือเราจะรู้สึกอิดโรย ง่วงอ่อนเพลียนะครับ ข้อที่ 2 ฮอร์โมนต่างๆ โดยเฉพาะฮอร์โมนเพศเนี่ยจะลดลงนะครับ ส่งผลให้ประสิทธิภาพในการแข็งตัว และความต้องการทางเพศน้อยลงไปด้วย ข้อที่3นะครับเวลาที่เราอดนอนเนี่ยมันจะมีพวกฮอร์โมนความเครียดหลั่งออกมานะครับ ซึ่งก็อันเนี้ยอาจจะทำให้มีปัญหาเรื่องของความดันโลหิตสูง หรือว่าน้ำตาลสูงเสี่ยงเป็นเบาหวานมากขึ้น ซึ่งทั้งหมดเนี้ยเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อสุขภาพของผู้ชายมากๆครับ ทีนี้เราจะมีวิธีปรับปรุงคุณภาพการนอนยังไงบ้าง วิธีแรกนะครับ ที่แนะนำเลยคือให้เข้านอนให้เป็นเวลาครับ เข้านอนเป็นเวลาตื่นนอนเป็นเวลาให้เป็นกิจวัตรนะครับ ให้ร่างกายเกิดความคุ้นชินนะครับ ข้อที่ 2 หลีกเลี่ยงการดื่มคาเฟอีนตอนเย็นหรือก่อนนอนนะครับ เพราะอาจจะกระตุ้นให้หลับยาก ข้อที่ 3 คือสร้างบรรยากาศการนอนที่ดี บรรยากาศการนอนที่ดีก็คือมืดสนิทนะครับ เมลาโทนินจะได้หลั่งและทำงานได้เต็มที่ ไม่มีเสียงรบกวน แล้วก็ประการสุดท้ายก็คืออุณหภูมิเหมาะสม ไม่ร้อนเกินไปไม่หนาวเกินไปครับ ข้อที่ 4 นะครับ เลี่ยงการใช้มือถือหรือว่าจอคอมพิวเตอร์ก่อนนอนนะครับ เพราะว่าแสงสีฟ้าในจอคอมพิวเตอร์ หรือว่ามือถือเนี่ยอาจจะรบกวนการสร้างเมลาโทนินได้นะครับ ข้อที่ 5 คือออกกำลังกายให้สม่ำเสมอครับ การออกกำลังกายสม่ำเสมอเนี่ยจะช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย แล้วก็หลับได้ลึกหลับได้มีประสิทธิภาพครับ เห็นไหมครับว่าการนอนหลับที่มีคุณภาพและเพียงพอ ไม่ได้เป็นเรื่องของการพักผ่อนเพียงอย่างเดียว แต่ยังส่งผลต่อสุขภาพทางเพศ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีปัญหานอนไม่หลับควรปรึกษาแพทย์เพื่อหาสาเหตุและหาแนวทางแก้ไขครับ การนอนหลับที่ดีและมีคุณภาพอาจเป็นกุญแจสำคัญสู่การดูแลสุขภาพโดยรวมและสุขภาพทางเพศของคุณก็ได้ครับ